สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวัน ทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูเนตรนะคะใน To Kick Life Learn at Home ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คิดถึงกันหรือเปล่า จะบอกว่าวันนี้นะคุณครูเนตรนะคะ เตรียมกิจกรรมมาฝากเด็กๆเยอะเลย อยากดูกันไหมคะ คนไหนอยากดูเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆคะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูอะไรเอ่ย คุณครูอะไรคะ คุณครูเนตรนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆได้ลองกลับไปฝึกกดปุ่มตัวเลขกันหรือเปล่า เอ๊ะแต่ถ้าเรากดปุ่มตัวเลขไม่ได้ล่ะคะเด็กๆ จะต้องกดปุ่มอะไรก่อนนะ ใครจำได้ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ปุ่มอะไรคะเด็กๆ ปุ่ม นำอะไร นำบี้หรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ ปุ่มอะไรนะ นำเหลอเอ้ยไม่ใช่ค่ะ ปุ่มอะไรคะเด็กๆ ตอบพร้อมกันค่ะ ปุ่ม Numlock นั่นเองนะคะ จะต้องกดปุ่ม Numlock เนาะเพื่อเปิดไฟดวงที่ 3 หรือเปล่า ไม่ใช่ หรือดวงที่ 2 ไม่ใช่ หรือไฟดวงที่ 1 ใช่ค่ะ เพื่อเปิดไฟดวงที่ 1 นะคะ เมื่อไฟดวงที่ 1 ติดแล้วนะคะ เราก็สามารถกดปุ่มตัวเลขได้นั่นเอง เดี๋ยววันนี้ค่ะคุณครูนี่ก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปกดปุ่มตัวเลขอีกแล้ว คนไหนอยากไปยกมือขึ้น เย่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  วันนี้ค่ะคุณเนตรขอบอกค่ะเด็กๆค่ะ ใช่เด็กนะคะ ช่วยพาพี่สัตว์ต่างๆค่ะ ข้ามสะพาน ช่วยได้ไหมคะเด็กๆ ได้ไหมคะ ได้เนาะงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูมอบหมายภารกิจให้เด็กๆไป1ภารกิจใช่ไหมคะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่27เลยง่ายมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆคะช่วยพี่คลิกระบายสี ปุ่มตัวเลขให้ตรงกับจำนวนของผัก เด็กๆทำกันหรือยังคะคุณครูเนี่ยจะมาเฉลยแล้วนะ มีทั้งหมด5ข้อด้วยกันค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูข้อแรกค่ะข้อแรกเป็นผักอะไรคะเด็กๆแครอทนั่นเองแครอทมีกี่ภาพเอ่ยนับสิ1 2 3เด็กๆก็ระบายเลข3เลยค่ะข้อต่อมาค่ะข้อที่2ค่ะเด็กๆผักอะไรคะบล็อกโคลีนั่นเองบล็อกโคลีมีกี่ภาพคะเด็กๆมี1ภาพเด็กๆก็ระบายสีปุ่มตัวเลขเลข1เลยค่ะ ต่อมาค่ะข้อ3ค่ะเด็กๆผักอะไรคะ พริกนั่นเองพริกมีกี่ภาพเอ่ยนับสิ1 2 3 4 5 6เด็กๆก็ระบายสีปุ่มตัวเลขเลข6เลยค่ะต่อมาค่ะข้อ4ค่ะข้อ4ผักอะไรคะเด็กๆผักกาดเหลืองเอ้ยไม่ใช่ผักกาดขาวใช่ไหมคะใช่ค่ะมีกี่ภาพเอ่ยนับสิ1 2เด็กๆก็ระบายสีที่ปุ่มตัวเลขเลข2เลยค่ะสุดท้ายค่ะเด็กๆภาพอะไรคะ มะเขือเทศนั่นเองนับสิมีกี่ภาพเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8มะเขือเทศมีกี่ภาพคะเด็กๆ8ภาพเราระบายเลข9ได้ไหมอะไม่ได้ค่ะเด็กๆเราต้องระบายเลข8นั่นเองเด็กๆระบายเลยค่ะเห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเนตรนะคะมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะซึ่งจะเกี่ยวข้องกับปุ่มตัวเลขนั่นเองนะคะ ถ้าคนไหนพร้อมแล้วนะคะก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน คุณครูเนตรมีเพลงให้ฟัง1เพลงกับเพลงที่ชื่อว่าคีย์บูดของฉันเอ้ยไม่ใช่กับเพลงที่ชื่อว่าคีย์บอร์ดของฉันเด็กๆพร้อมไหมคะพร้อมแล้วไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ
คอมพิวเตอร์นั้นมีอะไร ไหนมีใครรู้บ้าง ผมครับ มีจอมอนิเตอร์ มีเคสอยู่ข้างๆ มีเมาส์และคีย์บอร์ด คอมพิวเตอร์นั้นมีอะไร ไหนใครจำได้บ้าง
หนูค่ะ
มี
จอมอนิเตอร์
มี
เคสอยู่ข้างๆ
มี
เมาส์
และ
คีย์บอร์ด
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ค่ะคุณครูเนตรมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆหนึ่งกิจกรรม จะพาเด็กๆค่ะ ไปช่วยกันกดปุ่มตัวเลขบนแป้นพิมพ์นะคะ เพื่อพาพี่สัตว์ต่างๆ ข้ามแม่น้ำกัน เด็กๆดูซิมีตัวอะไรบ้างคะ ตัวแรกเลยสีชมพูค่ะเด็กๆตัวอะไรคะ ช้าง ต่อมาค่ะเด็กๆเด็กๆดูค่ะ ตัวอะไรคะ สิงโต ต่อมาค่ะเด็กๆนี่เลยค่ะ อยู่ด้านหน้าเลยค่ะ ตัวอะไรเอ่ยกวาง ต่อมาค่ะเด็กๆตัวอะไรคะที่สีน้ำตาลเข้มๆม้าค่ะ และสุดท้ายค่ะที่อยู่ บนข้างหลังม้าคือตัวอะไรคะ ลิงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวก่อน เริ่มกิจกรรมค่ะ เดี๋ยวเราไปคลิกปุ่ม play พร้อมกันก่อนนะคะ คนนี้ขออนุญาตเป็นคนคลิกให้เด็กๆนะคะ คลิก play เขาบอกว่านะคะวิธีการเล่นนะคะ ให้เด็กๆค่ะ กดปุ่ม ตัวเลขบนแป้นพิมพ์ตามที่กำหนดนะคะ และให้เด็กรอแป๊บหนึ่งนะคะ เด็กเห็นเลขอะไรคะ เลข 9 นะคะ แล้วก็กดเลข 9 บนแป้นพิมพ์เลย แล้วรอสักครู่ค่ะเด็กๆ มาแล้วค่ะ ตัวแรกค่ะที่จะข้ามแม่น้ำคือตัวอะไรคะเด็กๆ ลิงนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าให้เรากดปุ่มอะไรนะคะ เพื่อพาพี่ลิงข้ามแม่น้ำกดปุ่มอะไรคะ ปุ่ม O หรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ ปุ่มตัวเลขก็คือเลข 0 ค่ะ คุณเนทขออนุญาตกดเลข 0 นะคะ เด็กๆช่วยคุณเนทกดด้วยพร้อมกัน 0 ค่ะ เด็กๆพูดพร้อมคุณเนทเลยนะ เด็กๆคะเลขอะไรคะ ตอบพร้อมกันค่ะ เลขอะไรคะ เลข 9 กด 9 เลยค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆ เลขอะไรเอ่ย เลขอะไรคะ เลข 0 ค่ะ กด 0 เลยค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆ เลขอะไรคะ ตอบพร้อมกันเลข 1 นั่นเอง กด 1 โอ้โห ตอนนี้ค่ะเด็กๆ พี่ลิงของเราข้ามแม่น้ำไปรอเพื่อนๆแล้ว ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ตัวต่อมาค่ะเด็กๆ ตัวอะไรคะ สิงอะไรนะ สิง สิงโตนั่นเองค่ะ สิงโตอยากข้ามแม่น้ำไปหาลิงค่ะ ต้องกดเลขอะไรคะเด็กๆ เลขอะไรคะ ตอบพร้อมกัน เลข 8 ค่ะ ต่อมาค่ะ เด็กๆคะ กดเลขอะไรคะ ใช่เลข 9ไหมเอ่ย ไม่ใช่นะ นี่คือเลข 6 ค่ะ และต่อมาค่ะเด็กๆ เลขอะไรคะ เลข 2 ค่ะ โอ้โหค่ะ เด็กตอนนี้ค่ะ ใกล้จะถึงอีกฝั่งแล้วค่ะ เด็กๆคะ ต้องกดเลขอะไรคะ เลข 3 ค่ะ โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ อุ้ยเด็กๆคะ นี่เลขอะไรเนี่ย เลข 1 หรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ เขาคือเลข 7 ค่ะ โอ้โห คิดถึงของกินเลยค่ะ ที่เซเว่นนะคะ <laughs> ตอนนี้ค่ะ พี่สิงโตข้ามแม่น้ำไปแล้ว เย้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  ตัวต่อมาค่ะเด็กๆ ตัวอะไรคะ ม้านั่นเองค่ะ อยากพาม้าข้ามแม่น้ำต้องกดเลขอะไรคะเด็กๆ บนแป้นพิมพ์ เลขอะไรคะ ปุ่มตัวเลขก็คือเลข 5 ค่ะ ตัวต่อมาค่ะเด็กๆ เลขอะไรคะ เลข 8 และถ้าคุณครูเนตรกดผิดล่ะ ไปกดเลข 1 เข้า ได้ไหมคะเด็กๆ ไม่ได้ค่ะ ต้องกดเลข 8 ให้ถูกต้องนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆ เลขอะไรคะ เลข 1 นั่นเอง กด 1 ค่ะ และต่อมาค่ะเด็กๆ เลขอะไรคะ เลข 4 ค่ะ กด 4 เลยค่ะ และ อันนี้ค่ะเด็กๆคะ ใช่ตัวเลขเปล่า ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ แต่ว่าเขาอยู่ในส่วนของปุ่มตัวเลขใช่ไหมคะ เขาคือเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายลบนั่นเอง ไม่ใช่เครื่องหมายรักนะ เครื่องหมายลบค่ะ ตอนนี้ค่ะ พี่ม้าของเราข้ามแม่น้ำไปหาเพื่อนๆแล้วค่ะ ต่อมาค่ะดัน ต่อมาค่ะ ตัวอะไรคะเด็กๆ ช้างใช่ไหมคะ อุ้ยอยากพาช้างข้ามแม่น้ำ ต้องกด ปุ่มอะไรคะเนี่ย ปุ่มเครื่องหมายลบนั่นเองค่ะ และนี่ค่ะเด็กๆคะ เลขอะไรคะ เลข 3 ไปกด 4 ได้ไหม ไม่ได้ ต้องกดให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆ เลข 3 ค่ะ และต่อมาค่ะเด็กๆ อันนี้คือเลขอะไรคะ เลข 1 กด 1 ค่ะ และนี่เลยค่ะเด็กๆ รู้จักไหม เขาคือเครื่องหมายอะไรคะ จะเครื่องหมายเนี้ยจะอยู่ในห้องของเด็กๆนะ เช่น อ 2/2 เขาคือเครื่องหมายทับหรือเครื่องหมายสแลชนั่นเองค่ะ กดเลย และต่อมาค่ะเด็กๆ เลขอะไรคะ เลข 9 ค่ะ และต่อมาค่ะ เครื่องหมายอะไรเอ่ย เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายลบนั่นเอง เย่เย่เย่ตอนนี้ค่ะ พี่ช้างของเราข้ามแม่น้ำไปแล้วค่ะ และตัวสุดท้ายที่อยากข้ามแม่น้ำก็คือ กวางนั่นเอง ต้องกดอะไรคะเด็กๆเนี่ย เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายลบค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ และอันนี้ค่ะเด็กๆ เครื่องหมายดาวหรือเปล่า หรือเครื่องหมายดอกไม้ เขาคือเครื่องหมายดอกจันนะคะ หน้าตาจะคล้ายๆดาวเลยเนาะกดเลยค่ะ ดอกจัน และต่อมาค่ะเด็กๆ เลขอะไรคะ เลข1นั่นเอง เย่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 และต่อมาค่ะเด็กๆ เลขอะไรคะ เลข5ค่ะ โห เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ กดไปพร้อมคุณครูเนตรได้เลยนะ และต่อมาค่ะเด็กๆ เลขอะไรคะ ตอบพร้อมกันค่ะ เลขอะไรคะ เลข1นั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ และสุดท้ายค่ะเด็กๆ เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายรัก ไม่ใช่ค่ะ เครื่องหมายลบค่ะ โอ้โห ครบแล้ว ตอนนี้ค่ะ น้องกวางของเราข้ามแม่น้ำไปแล้วค่ะ เย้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  เด็กๆสนุกไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะทุกคน ดูซิจะได้กี่ดาว รับไปเลยค่ะ 3 ดาว excellent ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เป็นไงคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมวันนี้ค่ะ ที่คุณเนตรเตรียมมาเด็กๆสนุกไหมคะโอ้โห คนไหนกดปุ่มตัวเลขตามคุณครูเนตรได้บ้างยกมือขึ้น เย้ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆนะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะ หยุดอยู่บ้านนะคะ อย่าลืมทบทวนเนาะเนื้อหาในบทเรียนกันด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ เวลาที่เด็กนะคะ ออกไปไหนอย่าลืมใส่แมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าค่ะคุณครูเนตรจะพาเด็กๆค่ะ ไปเรียนเรื่อง ปุ่มอีก 4 ปุ่มค่ะ ใครอยากรู้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันค่ะ เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะจากกันไปค่ะคุณครูเนตรมีภารกิจมาอีกหนึ่งภารกิจค่ะเด็กๆ อยู่ในหนังสือเรียนหน้านี้เลยหน้าที่ 29 ค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะทำเครื่องหมายถูกทับปุ่ม Numlockที่อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เอ๊ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าปุ่ม Numlockอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนคะ อยู่เหนือเลขอะไรคะ เลข 7 นะ เดี๋ยวคุณครูเนตรเฉลยให้ดู1ข้อค่ะเด็กๆ เด็กๆไปที่ภาพข้อ1ค่ะ พี่หมูของเรา เด็กๆดูซิพี่หมูของเรา ตำแหน่งของปุ่ม Numlockถูกต้องไหมคะ ถูกไหมเอ่ย ถ้าถูกต้องเด็กๆก็ใส่เครื่องหมายถูกที่ปุ่ม Numlockเลยค่ะ แค่นี้เอง อีกข้อที่เหลือเด็กกลับไปทำเองได้ไหมคะ ได้หรือเปล่า ได้เนอะ เพราะว่ามันไม่ยากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะกับ Cool Kids Life Learn at Home วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
หมดเวลาเราคงต้องร่ำลากัน โบกมือลาให้คนที่เราผูกพัน จากกันไปวันนี้ขอให้มีความสุข ไม่ทุกข์ไม่ร้อนให้นอนหลับฝัน จะอยู่ไกลแค่ไหน สัญญาว่าจะพบกัน ทุกคนพร้อมกันกล่าวอำลา ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี